จนถึงการเลือกนายกเนี่ยแหละครับภาพของการได้คะแนนเสียงจากทั้งฝั่งสสสวในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลเนี่ยจริงๆหลักๆสำคัญเลยคือนโยบายที่ต้องเห็นตรงกันเนี่ยบางนโยบายจริงๆมีขัดแย้งกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลรอบนี้เนี่ยคะแนนในส่วนของฝั่งสสนะครับทั้งบัญชีรายชื่อเขตเนี่ยนะครับได้ไม่ได้ทิ้งห่างกับพรรคเพื่อไทยอย่างนี้นะรวมถึงการโหวตในส่วนของบางกฎหมายบางมาตรการที่พรรคก้าวไกลเขาเสนอเนี่ยอันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะยังคงเป็นประเด็น
อืม
overhang ดูเหมือนว่าภาพตรงนี้เนี่ยยังคงต้องรอดูพัฒนาการไปเพราะว่าตามกฎการเลือกตั้งเนี่ยหลังจากการเลือกตั้ง60วันในส่วนของกกต.จะต้องมีการรับรองส่วนของผลการเลือกตั้งแล้วก็อีก15วันหลังจากรับรองเนี่ยก็คือจะมีการจัดประชุมรัฐสภาแล้วก็การโหวตนายกตรงนี้มันจะเป็นรายละเอียดซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยผมมองว่าตลาดหุ้นในช่วงนี้ก็คงต้องติดตามว่าตอนนี้ข้อสังเกตนะครับ2เรื่องที่ตลาดรอก็คือจะตั้งรัฐบาลได้ไหมเสถียรภาพหรือเปล่าอันนี้ก็คืออยู่ที่คะแนนของการตระเวนหาการไปพูดคุยเพื่อจะรวบรวมคะแนนเสียงฝั่งสสรวมถึงฝั่งสวด้วยตลาดหุ้นจะยังคงผันผวนรอดูตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือหน้าตาของรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเพราะมีการพูดถึงกันละอย่าลืมนะครับว่าในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จน่าจะเป็นประมาณช่วง
อืม
quarter ที่3แล้วก็ quarter 4ถึงจะเข้ามาบริหารประเทศได้แบบเต็มที่ถ้าสมมติการเลือกตั้งรอบนี้ไม่สะดุดตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ในส่วนของและถัดไปตลาดคงกลับมาโฟกัสในส่วนตรงนี้แหละครับว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีคลังแล้วก็การแบ่งเค้กแบ่งในส่วนของรัฐมนตรีเนี่ยรูปร่างจะหน้าตาเป็นแบบไหนใครจะเข้ามาบริหารอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีก key หนึ่งส่วนประเด็นอื่นเนี่ยผมมองอย่างนี้ครับพี่จอยว่าภาพในประเทศเนี่ยอันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ตลาดก็น่าจะ price in หรือรับรู้มาระดับนึงแล้วว่าในส่วนของงบประมาณปีนี้ยังไงก็คือมีความล่าช้าแน่ๆแต่จะล่าช้ามากล่าช้าน้อยอยู่ที่กระบวนการที่เมื่อกี้ผมไล่เรียงไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม